สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 13 นะครับผม โอเค ไปกันเลย คือตอนนี้เนี่ยผมไปลดเสียงไมค์มาหน่อยนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเบาลงมากไหมนะก็ถ้ามันเบาลงมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าไมค์มันบูดๆนะครับก็หลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยก็มีคอมเมนต์มาแนะนำค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมไอ้เจ้าตัว Cosmo Light เนี่ยมันยัง craft ไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่ามันต้องมีไอ้แร่ Cryonic ก่อนนะครับผมมันถึงจะรวมกันได้หมดนะตอนนี้คือผมเคลียร์อีเวนต์กอบลินก่อนนะครับสำหรับ mini boss ตัวนี้เป็น Goblin Summoner นะครับผมเลือดมันอยู่ที่ 3,400 นะครับนะมาสิเพื่อนมาสิเพื่อน เรียบร้อยครับผมเราก็จะ drop สิ่งที่เรียกว่า the first shadow flame นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้เหมือนกันแต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับ buff ค่อนข้างจะยาวเลยแล้วก็ drop shadow flame knife นะครับผมอันนี้เป็นอะไรนะเป็นมีดสาย melee นะครับดูปาละเด้งได้ด้วย โคตรเท่ไปไหนแล้วเพื่อนมานี่ลงมาต่ำๆได้ไหม อู้แล้ว drop เป็นShadow Flame Bow นะครับผม เป็นธนู Shadow Flame ของเป็นธนูของกอบลินประมาณนั้นอู้รอบนี้ drop อะไรมาเนี่ยทุกคนเป็นBurning อ่านว่า Burning อะไรน่าจะอ่านว่า Strife เนาะไม่น่าจะอ่านว่า Strip นะครับผมอุ้ยเป็นของสายอันนี้เหรอสายล็อกเหรอ damage 117เลยเหรอ อุ้ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไปครับชุดเกราะใหม่ก็พอดีเลยนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะผมอ้าวอย่าทำอะไร NPC กูอย่าทำอะไร NPC กูเพื่อนเรียบร้อยdrop พอดีเลยนะครับผมเป็น Shadow Flame Hex Door นะครับผม มันก็จะเป็นไอ้ตุ๊กตาอันนี้นะ นี่ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาชุดเกราะใหม่นะครับผมของ Biome Astral นะครับผมนะเป็นของสายร็อกนั่นแหละซึ่งมันค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมตอนนี้ก็มาถึง Biome Astral แล้วนะครับผม ก็มีมอนรอต้อนรับเราอย่างดีเลยเดี๋ยวตัดไม้กันเลยทุกคน เราก็จะตัด Astral Monolith ไปนะครับผมอ่านว่า Monolith ใช่ไหมน่าจะอ่านว่า Monolith นะครับไอ้ไม้เนี่ยมัน craft เป็นชุดเกราะได้นะ โอเคนะครับผมตัดไปจำนวนหนึ่งก็พอโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนกระปอมกระโดดได้กระปอมกระโดดได้มาแล้ว เอ้ยกลับละกูอันนี้นะมัน craft กับไอ้ Titan Heart ที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เหมือนจะขาดไปอันนึงแหละแต่ว่าเดี๋ยวไปหาอีกอันนึงก็ได้มัน drop จากมอนแถวนั้นอยู่แล้วนี่นะผมมัน drop จากไอตัว Atlas ตรงนี้เลยนะโอ๊ยแล้วแล้วตัวอะไรมา snipe กู snipe เหรอ snipe เก่งเหรอมานี่ดิ มานี่ดิ นี่ snipe เก่งเหรอนี่ครับก็ตีมาเลยนะผม ตายตายสิ เหมือนจะเอาไว้ summon บอสด้วยใช่ไหมไอ้เจ้า Titan Heart เนี่ยเมื่อกี้ผมไปที่ไอ้ที่แท่น summon ครับแล้วก็มันก็มีรูปไอเนี้ยขึ้นนะครับผมก็นี่ครับผมมันก็จะครับเป็น Titan Heart นะครับผมTitan Heart Armor นั่นเองรินส์พันกันหมดแล้วก็เป็นของสาย Rock Damage นะครับผมเดี๋ยวผมใส่เลยฟึบ ใส่เข้าไปแล้วก็เซตโบนัสโอ้โหเดี๋ยวไปอ่านข้างนอกเลยแล้วกันโอเคนะครับถ้าเป็นหมวกมันจะบวก damage แล้วก็ knockback นะครับส่วนถ้าเป็นเสื้อเนี่ยมันจะลดโอกาสการใช้ไอ้พวก item rock ที่มันแบบที่มันใช้แล้วหมดอ่ะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ บวก rock damage อีก 4% บวกความแม่นยำอีก 10% นะครับผมแล้วก็บวกสายล็อกเวลาแบบตีแล้วกระเด็นเนี่ยอีก 5% นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเซตโบนัสกันดีกว่านะครับผมเซตโบนัสเนี่ยมันบอกว่าบวกdamage rock แล้วก็ knockback อีกนะครับผมแล้วก็ stealth เนี่ยมันจะทำให้ติด Astral Explosion ก็น่าจะหมายถึงการระเบิดนะครับผมติดแบบตีแล้วติดระเบิดอ่ะแล้วก็ Immune to Knockback นะครับผมก็คือใส่เซตนี้แล้วก็ไม่กระเด็นนะครับผมเฮ้ยดีนะเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งอันนี้ก็เป็นหน้าตาของชุดเกราะนะครับผมอารมณ์เหมือนมาสค์ไรเดอร์เนาะใส่ผ้าพันคอเข้าไปอีกใช่เลยนะครับผมดูดิโอเคนะครับผมไหนๆมอนก็มาเดี๋ยว test กับมอนเลยแล้วกัน stealth ตีใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยมันเก็บ stealth เร็วมาก อ๋อ อันนี้เป็นของ Ichor Spear นะผม เวลาเราใส่เซตชุดเกราะ stealth ของสายร็อกเนี่ย แล้วก็เอาอาวุธสายร็อกมาตีนะผม มันจะมีเอฟเฟกต์ของมันโผล่มาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวดูไออันนี้ดีกว่านะผม Burning Strife อันนี้เนี่ยปึ๊บ อุ้ย หูตีไปโดน Target Dummy นะครับ เป็นระเบิดแบบ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวอู้ ดู damage ดู โอ้โห โคตรเวอร์ เดี๋ยวลองตีตัวนี้ดิ โอ้โห one shot one kill ไอ Ichor Spear ก็เป็น โอ้เป็น Ichor พุ่งออกมาซ้ำนะครับผม ส่วน Kelvin Catalyst ก็ เวอร์มากแต่ละอัน เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมยังไม่ได้ใส่ accessory ของสายนี้เลยนี่ โอ้มันยังแรงไม่พอครับ มันยังแรงไม่พอ ฮัลโหลเพื่อน ขอซื้อสายไฟหน่อยจะเอาไป craft accessory ล่ะนะ เอ้ยปึ๊บ มันก็จะกลายเป็น Electrician Glove อันนี้นะผม แต่ว่ามันยัง craft ต่อไม่ได้นะ ถ้า craft ต่อมันจะกลายเป็นอันนี้ Nanotech นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้นะครับ อีกไกลเลยแหละ เออ ความสามารถของมันก็คือแบบเวลา stealth ตีเนี่ย มันจะมีแบบไฟช็อตงี้เปล่า มีประกายพุ่งออกมาหรือเปล่า เดี๋ยวลองตีดูแล้วกัน ทำไมไม่เห็นนะอ๋อ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมไอ้ที่มันช็อตๆอยู่ตรงเนี้ย เออ น่าจะใช่นะครับผม โอ้ยเวอร์มาก damage stealth ดูนะ ดูนะ ดู DPS นะครับผมโหเมื่อกี้24,000อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห รอบนี้ 27,000โอ้พระเจ้า แต่ผมว่าใส่ Feather Crown เนี่ย น่าจะดีกว่าไออันนี้นะครับผม น่าจะดีกว่า Rock Emblem เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมทำให้ Damage per second มันน่าจะเยอะขึ้นอีกนะครับผมนะ โอเคนะครับผม ระหว่างที่เรารอให้มันเป็นตอนกลางคืน เพื่อที่ผมจะไปตี The Twins เนี่ย ผมจะพาทุกคนไปดูไอ biome อะไรนะ น่าจะเป็น Brimstone Cave หรือเปล่า ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับผม มันเป็น biome ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับผมนะ แล้วก็มันจะเป็นที่ที่แบบเอาไว้เรียกบอสตัวใหม่ด้วยนะครับผม โอเค เรามาถึงแล้วนะครับผม ก็ อุ๊ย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  เจอพลัง stealth หน่อยไหมเพื่อน เจอพลัง stealth หน่อยไหมเพื่อน มันก็จะมีพวกผีเต็มไปหมดเลยนะครับผม อุ้ย drop ที่เรียกบอสกะโหลกนะผมโอเคไม่ต้อง craft ละกูมันมีกล่องค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมในเนี้ยใน biome เนี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องมาไล่เปิดดูนะผมแล้วก็มอนพวกนี้นี่มันกวนจริงๆเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไอตรงนี้มันเป็นแร่นะผมมันยังขุดไม่ได้ตอนนี้นะผมโอเคลงไม่ลงไปก็ได้เดี๋ยวผมจะตีเป็นบอส ไอตัวนี้ละกันนะผมเป็นบอสลูกตานะผมนะลูกตาเหล็กเลยนะครับผมโอเค ข้อเสียของอาวุธผมเลยก็คือมันตีโดนบอส2ตัวพร้อมกันนะครับคือพยายามอย่าให้มันเปลี่ยนร่างเป็นเฟส2ทั้งคู่นะครับไม่งั้นมันจะตียากเหมือนกันนะไอตัวเดอะทวินเนี่ยต้องเก็บไอตัวเขียวก่อนนะผมโอเคเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้อีกอาวุธละกัน โอ้โห ตายปุ๊บกระตุกทุกทีเลยสงสารเครื่องกูชิบหายปัญหาเลยก็คือนะครับเราพยายามอย่าให้มันกลายเป็นเฟส2ทั้งคู่นะครับผมถ้าเราแบบยังไม่ค่อยมีของอย่าไปตีมันนะประมาณนั้นเพราะว่าไอตัวเรติเนเซอร์ครับหรือว่าไอตัวสีแดงอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นตัวปัญหาเลยนะครับผมโอเคยิ่งเลือดมันน้อยเนี่ยเลเซอร์ที่มันยิงอ่ะมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะผมมันจะยิ่งแบบโคตรจะเวอร์นะประมาณนั้นนะครับผมก็ตอนนี้เราตีบอสเหล็กไป2ตัวนะผมว่ามันน่าจะเปิดไอ้นี่ให้แล้วแหละแร่เนี่ยผมมี adamantite กับไทเทเนียมนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเปิดหีบที่เราตกมาดีกว่านะครับผมนี่ไงเดี๋ยวเราเปิดดูเลยแล้วกันนะผมโอเคนะผมเปิดมาได้ประมาณเท่านี้นะครับแต่ว่าเรายังทำเป็น adamantite forge ไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีไอเขาเรียกว่าอะไรเศษแร่พวกนี้ครบ30นะครับโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมไปตกปลาหาของหน่อยละกันนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับเจ้าแร่ไทเทเนียมที่เราจะมาทำเป็นไทเทเนียม forge เนี่ย เอาเป็นไทเทเนียมก็ได้ทีแรกว่าจะเอา adamantite ละ adamantite เห็นบ่อยเกินละเอาไทเทบ้างไทเทเนียมนะครับผมฟึบเรียบร้อยแล้วก็ craft pickaxe ใหม่นะครับผมนี่ ฟึบออกมาคือที่จริงเนี่ยเราจะไปตีมอนหาแร่ไอ้ cryonic เลยก็ได้นะผมมันมีไอ้ตัว cryo slime อยู่นะผมเหมือนกับแร่ aerialite เหมือนกันมันก็จะมี aero slime นะครับผมแต่ผมจะไปขุดเอาละกันนะครับผมจะไม่ตีมอนนะผมขี้เกียจ <laughs> ก็เปลี่ยนแนวบ้างแหละประมาณนั้นโอเคนะครับหน้าตาแร่จะประมาณนี้นะผมที่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมผมขุดมานิดนึงละเมื่อกี้ผมก็เจอข้างบนอยู่นะผม cryonic ore อันนี้นะครับนะสีออกแบบน้ำเงินน้ำเงินเข้มหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่ผมขุดได้จำนวนหนึ่งละกันนะครับผมโอเคนะครับผมทะลวงมาค่อนข้างจะลึกเลยนะครับนะก็ได้มา856นะผมก็ถือว่าน่าจะเยอะพอแล้วนะจำนวนก็เพียงพอแล้วนะผมส่วน Spider Fang ก็ไป drop มาจากไอตัวแมงมุมนะครับที่ไอสมุนผมกำลังตีอยู่นั่นแหละผมชอบอันนี้มากเลยนะผมไป drop มาจากน่าจะเป็นไอตัวนี้ปะไม่ตัวไอคอก็เป็นไอตัวล่องหนนะครับที่มันอยู่ใน biome crimson นะมันคือ Crack Crown นะผมเป็นมงกุฎขนมใช่ไหมเอาใส่แทนอันนี้นะผมก็มันจะเป็นเนี่ยนะผมเฮ้ยโผล่มาแบบนะเป็นหน้าเหมือนอีโมจิเลยอะแล้วก็นี่นะผมแร่ใหม่ cryonic bar นะครับcraft มาเลยโอ้171นะครับผมก็เยอะมากนะสำหรับผมคิดว่าเยอะแล้วแหละฟรึบ โอ้โห ของอะไรไม่รู้เต็มเลยอันนี้อะไรอ่ะ Ornate Shield นะครับผมโอ้เฮ้ยผม craft เก็บไว้ดีกว่านะครับโอเคเก็บไว้เลยแล้วก็ craft ชุดเกราะมาสักเซตหนึ่งเอาเซตอะไรดีอ่ะไหนๆก็ใส่สายร็อกเอาเซตร็อกไปเลยแล้วกันนะครับผมมีธนูที่สามารถ craft ต่อได้ผม craft ไปเลยแล้วกันอุ้ยอันนี้เป็นสาย summon นะครับผมถ้าใช้มันจะเป็นอะไรเอ่ย Daedalus Golem Staff นะครับผมลอง summon ออกมา อู้ เป็น golem วิ่งตามหลังนะครับผมอยู่บนดินเฉยๆนะครับผมไม่สามารถบินได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูทางด้านเซตโบนัสของชุดเกราะกันก่อนนะครับปึ๊บใส่เข้าไปอาจจะ defense น้อยกว่าแต่ผมคิดว่า เซตโบนัสเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับผมมี crystal shard นะครับผมมีสะเก็ดคริสตัลด้วยใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผมไหนลองดูซิใส่ชุดเกราะนี้แล้วก็ตี ผมไม่เห็นสะเก็ดคริสตัลว่ะเดี๋ยวก่อนนะมันต้องตีโดนมอนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ย มันเป็นพลังของลูกน้องหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวชุดเกราะเนี่ยผมจะใส่ชุดเกราะของแร่ใหม่เลยแล้วกันนะผมแร่ไอ้ Cryonic นะอุ้ยทำปีกใหม่ได้ด้วยทุกคน Starlight Wing นะครับผมอยากทำว่ะโอเคเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปหา wyvern ก่อนแล้วกันอุ้ยเจอยานเอเลี่ยนทุกคนไอตัวนี้น่าจะ drop Essence of Sunlight นะถ้าผมจำไม่ผิดตีมันเพื่อน นี่ไงทุกคนโอ้โหได้แล้วผม Essence of น้ำยาล้างจานนะผม อันนั้นมัน Sunlight อุ้ยมาแล้ว wyvern โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้ผมชอบตัว summon มากเลยทุกคนดูดิโอ้ยโอ้โหเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดที่จริงมันมีอาวุธอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ craft นะครับนะอุ้ยอันนี้แรงกว่าเยอะนะครับผมก็มันมีสายอื่นด้วยแหละแต่ว่าผม craft มาทีละอย่างให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมก็ที่ผมเล่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมถ้าใครอยากสัมผัสแบบเต็มรูปแบบแบบเต็มอรรถรสเนี่ยลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ mod นี้นะครับนะส่วนวิธีโหลดวิธีลงเนี่ยก็ของผมมันเล่นใน Steam นะครับผมก็ไอโหลดเจ้าตัว tModLoader มาเลยนะครับแล้วก็ทำการลง mod แล้วก็เล่นเลยนะครับผมแต่ใครที่เล่น crack เนี่ยผมไม่รู้วิธีเหมือนกันนะเนี่ยผม Starlight Wing นะครับนะ craft มาเลยเดี๋ยวเราดูอันนี้ดีกว่าดูปีกมันสักหน่อยดีกว่าครับว่าจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวถอดอันนี้ออกแล้วก็เปิดลูกตาออกมา เฮ้ยจะ warp ทำไมล่ะเฮ้ยปึ๊บแล้วก็ฟับเข้ามา อู้ เฮ้ยเวลาบินนี่แบบปีกมันแบบตั้งๆเลยนะผมเวลากระโดดแบบนี้นะดู ปึ๊บสวยดีนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP ที่ตอนนี้13แล้วใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย